เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่า PlayStation 5 เนี่ยควรจะรอเครื่องศูนย์หรือว่าของมันต้องมีเลยเหรอ เครื่องศูนย์น่ะถูกกว่าเยอะนะ มีประกันด้วย ไม่เอา ไม่รอแล้ว จะเอาเลยเนี่ย จะเล่นเลยรอมั่งหลายปีแล้ว รอเหอะถูกกว่าตั้งเยอะ แพงก็สู้ไหว คุยกับตัวเอง เริ่มแรกครับเรามาพูดถึงอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องกันก่อนดีกว่า ทั้งหมดที่อยู่หน้าผมคือตัวอุปกรณ์ที่ให้มานะ จะบอกว่าทุกอันเป็นเวอร์ชั่นอัปเกรด เอาที่ตัวเครื่องก่อนเลยก็ได้ฮะ อัปเกรดอย่างแรกนี่น้ำหนักที่เขียนมาในหน้าเว็บ Official เลยนะ จะอยู่ที่ 4.5 กิโล ซึ่งผมเอามาถือจริงๆแล้วเนี่ยก็หนักเลยแหละ หนักใช้ได้เลยแหละ นี่น่าจะเป็น PlayStation ที่หนักที่สุดตัวที่ Sony เคยทำมา มาดูพอร์ตรอบเครื่องกันบ้างฮะทุกคน พอร์ตที่ให้มาทางด้านหลังนะครับ ก็จะมีเป็นตัว USB 2 พอร์ตตรงนี้นะ มีเสียบสายแลนได้ HDMI แล้วก็มีตัว power มี USB ทางด้านหน้าอีก 2 พอร์ตครับ จะเป็น Type A และ Type C USB ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง รวมไปถึง Type C เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน3.0 ความเร็วสูงด้วยนะ ดีเลยดีเลย แล้วก็มีข้อสังเกตนิดนึงฮะ ก็คือนอกจากเป็น PlayStation ที่หนักที่สุดที่ Sony เคยทำมา ผมค่อนข้างมั่นใจ 1,000,000%ว่านี่น่าจะเป็น PlayStation ที่ใหญ่ที่สุดที่ Sony เคยทำมาเหมือนกัน ใหญ่ขนาดไหน ผมเปรียบเทียบให้ดูง่ายๆฮะ ตอน PlayStation 4 เวอร์ชัน Pro ออกมาแรกๆเนี่ย 3 ชั้นนี้เนี่ยผมก็คิดว่าใหญ่แล้วนะ พอมาเจอกับ PlayStation 5 เนี่ยดูสิฮะ ใหญ่กว่านี่จากฐานถึง top เนี่ย 15 นิ้วนะ เทียบกับหน้าผมก็ได้เนี่ยใหญ่ใช้ได้เลย ตรงนี้อาจจะมีปัญหาได้กับหลายๆท่านที่ใช้ชั้นวางทีวีแบบนอนอ่ะเราต้องเสียบตัวเครื่องเข้าไปใช่ไหมพอมันตั้งแบบนี้ปุ๊บมันก็เสียบเข้าไปไม่ได้แล้วมีปัญหาได้ Sony แก้ปัญหามาให้แล้วครับไอตัวชั้นวางเครื่องเนี่ย สามารถปรับนอนได้ง่ายง่ายเลยแค่นี้เองหมุนไป ทีนี้ข้างหลังเนี่ยฮะจะมีเขี้ยวอยู่ ตัวเขี้ยวทางด้านหลังเครื่องก็จะมีสัญลักษณ์เป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม XO ของ Sony เขานะ ให้เราเล็งที่สี่เหลี่ยม 2 อัน ให้ตรงกับเขี้ยว อ่ะ แค่นี้เลยง่ายมากเท่านี้เลยฮะสวยงามสามารถวางนอนได้แล้ว จะมีข้อสังเกตอีกนิดนึงนิดหน่อยก็คือตัวพลาสติกที่เป็นกรอบนอกของตัวเครื่องเนี่ยมันเป็นแบบ ABS เชื่อฟังดูแข็งแรงดี แต่ตกก็แตกนะ 4.5 กิโลด้วย ระวังระวังหน่อยแล้วกันครับ ต่อมาเรามาดูกันที่คอร์ดต่างๆกันบ้างนะฮะ เริ่มจากอันแรกเลย power cord อันเนี้ยสายร็อกจะรู้กันดีอยู่แล้วใช่ไหมว่าเวลาจับ power cord เนี่ยมันเมื่อยนิ้วหน่อย ไม่แก้ให้เลย เรามาดูดีๆกันดีกว่าฮะ เริ่มจากตัว power cord ก่อน ตัวนี้เป็นเวอร์ชันหิ้วญี่ปุ่นอย่างที่บอกนะ ตัวปลั๊กที่ให้มาจะเป็นแบบ 2 ขาแบบนี้ สามารถเสียบใช้กับไฟบ้านได้เลย ไม่ต้องแปลงไฟอะไรฮะ ตัวต่อมานะครับจะเป็นสาย HDMI สาย HDMI ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน 2.1 แล้วนะ แต่มีจุดให้ชวนสับสนเล็กน้อยก็คือมันด้านสกรีนว่า High เฉยๆ High Speed นั่นแหละฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ไอตัวนี้จะเป็นของเวอร์ชัน 2.0 เวอร์ชัน 2.1 เนี่ยต้องเขียนว่า Ultra High Speed ซึ่งไม่ได้เขียน แต่ผมก็ได้ทำการ research มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยไปดูที่ช่องยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งเขาเนี่ยเป็นเซียนสายไฮไฟเลย เขาก็เอาเจ้าตัว HDMI ตัวนี้เนี่ยไปลอง ซึ่งใช้งานได้จริงครับ สามารถ run ได้ที่ 4K FPS ก็ 120 เต็ม ๆ เลยฮะ ก็แสดงว่าสายเนี่ยถึงเครื่องถึง แต่ว่าทีวีเนี่ยก็ต้องถึงเหมือนกันนะฮะ ต่อมาครับมาดูกันที่ตัวนี้จะเป็นสาย USB A to C นะ นี่ก็เปลี่ยนไปตามโลกวิวัฒนาการกันไป นี่ตอนนี้ก็ชาวบ้านชาวช่องเขาเป็น C หมดแล้ว ก็เป็น C เพื่อเอาไว้ชาร์จที่ตัว DualSense ด้วยอุ้ย spoil ชื่อจอย แต่ไม่เป็นไร ในตัวจอยเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันยาวๆเลย เพราะว่าสำหรับผม DualSense ชื่อใหม่ของ Joystick PlayStation 5 นี่คือพระเอกเลยฮะ ต่อมานะฮะ คือสิ่งที่ต้าบอกว่าเป็นพระเอกของ PlayStation 5 เลยก็ว่าได้ กับนี่ครับ จอยสติ๊กตัวใหม่ DualSense คือขอเท้าความก่อนว่าที่ผ่านมาเนี่ย ทาง Sony หรือว่า PlayStation เวลาเขาจะออกจอยสติ๊กรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะใช้ชื่อรุ่นว่า DualShock ก็เป็นการสั่นรุ่น 1 2 3 4 เรียกว่าเป็น minor change ก็ได้ นี่ major change กับชื่อใหม่ เพราะนี่ไม่ใช่การสั่นธรรมดาธรรมดาแล้วนะฮะ นี่มีระบบ Haptic Feedback ถ้าให้อธิบายนะครับ มันคือการสั่นแบบฉลาดขึ้น เดี๋ยวผมโชว์ด้วยนี่เลยดีกว่า ASMR นี่ยังไงล่ะ นี่ขนาดผมลองมาเป็นร้อยรอบแล้วนะ ยังแยกแยะได้ว่าไอ้ที่มันลงมาเมื่อกี้มันเป็นซ้ายขวาซ้ายขวา แถมมีเสียงด้วยเพราะตัวจอยเนี่ยมีลำโพงในตัวด้วยนะฮะ เพิ่มอรรถรสจริง ๆ แล้วใน DualShock รุ่นหลังๆ ก็มีแต่จะบอกว่านี่เป็นเวอร์ชันอัปเกรดนอกจาก Haptic Feedback นะ ที่เจ๋งมาก ๆ แล้วยังจะมี Adaptive Trigger ที่เจ๋งไม่แพ้กันเลยฮะ รู้หรือเปล่าว่า Trigger นี่คืออะไร
ไอเสือสีส้มๆในการ์ตูนวินนี่เดอะพูใช่ไหมครับ
เราดูการ์ตูนบ่อยนะ อ่ะ trigger จริง ๆ แล้วมันก็คือ L2 กับ R2 ตรงนี้นั่นเอง เดี๋ยวนี้เขาก็จะทำหน้าที่แทนไกปืนในเกมยิง ๆ ส่วนใหญ่นั่นแหละ ตอนนี้มันไม่ได้เป็น trigger ธรรมดาแล้ว เพราะมันมีแรงต้านนิ้วด้วยนี่ฮะ กดลงไปมันจะมีแรงต้านอ่ะ นี่ถ้าเอาไปเล่นในเกม FPS นะ ในแต่ละปืนต้านไม่เหมือนกันด้วยนะ อย่างปืนที่จะมีแรงถีบหลังจากที่เรายิงไปแล้ว มันก็จะมีแรงถีบตรงนี้ด้วยนะฮะ ไอ้ตรงนี้จะบอกว่าเจ๋งมากๆ สามารถดูในจอนี้ก็ได้ นี่ แล้วพอไปรวมกับ Haptic Feedback มันก็จะ สร้างประสบการณ์ใหม่ในการเล่นเกม แต่จะบอกว่าในบางเกมเนี่ย ซึ่งผมไปลองมาแล้วอย่างเช่น Spider-Man Miles Morales เนี่ย มันจะมีการต้านของไอตัว trigger เนี่ยฮะ ทุกครั้งที่ปล่อยใยไปเกาะตึก ซึ่งทั้งเกมเนี่ย เราน่าจะมีการปล่อยใยไปเกาะตึกเนี่ยประมาณ100 ล้านครั้งได้มั้งก็ฟิวฟิวฟิวตลอดเวลา แล้วมันก็ต้านนิ้วตลอดเวลา เล่นไปเล่นมาแอบรู้สึกรำคาญเล็กๆเล็กๆเหมือนกันนะ ตรงนี้ฮะก็สามารถเข้าไปปิดในตัวเกมส่วนใหญ่ที่มันใช้ได้นั่นแหละ แต่ว่าทั้ง Adaptive Trigger ทั้ง Haptic Feedback นะ ส่งให้ตัว DualSense เนี่ยเป็นพระเอกอย่างที่ต้าบอกจริงๆฮะ ต้าว่าเมื่อกี้ยังไม่สะใจพอขอโชว์ไอ้ Haptic Feedback อีกนิดนึงนะ ต้าได้ทำการปิดลำโพงที่ตัวจอยไปแล้วฮะ รวมถึงที่ทีวีด้วย เพื่อที่จะติดไมค์เข้าไปมาลองกันดูว่าไอ้ที่สั่นเมื่อกี้เนี่ย ถ้ามันเงียบๆไปเลยนะ จะเป็นยังไง เป็นไงฮะ ได้ยินใช่ไหมมันสั่นสวยงามมาก ดีมากๆฮะ มาดูกันที่ภาพรวมอื่นๆของ DualSense กันบ้างนะ ตัวปุ่มนี่ครับ เห็นเลยนะว่าเปลี่ยนไปจากแบบด้านๆ ใช้มาเป็นแบบใส แต่ว่าตัว texture ก็น่าจะยังเป็นพลาสติกเหมือนเดิม แต่ถนัดมือมากขึ้นนิดนึง ส่วนตัว L3 กับ R3 ยังทารุณกรรมสัตว์กันอยู่เลยอะนี่ฮะ ยังใช้เป็นจมูกสุนัขกันอยู่เลย อันนี้ผมล้อเล่นนะ ชาว PlayStation จะเข้าใจกันดีว่าผมพูดถึงอะไร นี่ปุ่ม Home เปลี่ยนไปครับ ไม่ได้เป็นแบบเป็นปุ่มๆแล้วจะมาเป็นตัวสัญลักษณ์ PlayStation มาเลย ข้างล่างนี่ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดไมค์ฮะ ไมค์มีอยู่ในตัวจอยเลย พอเปิดปิดปุ๊บ นู่น เห็นไหม real time ขนาดไหน แจ้งขึ้นมาบนทีวีด้วยนี่ ข้างๆผมนี่ก็น่าจะเห็นนะว่าไฟมันขึ้นมา ซึ่งก็มีรูหูฟังเป็นช่อง AUX 3.5 มาให้เหมือนเดิมอยู่ด้านท้ายตรงนี้นะครับผม ส่วนดีไซน์อื่นๆนะ ถ้าเราคาดคะเนด้วยสายตาเห็นชัดๆเลยครับว่าใหญ่ขึ้นแน่ๆ โดยเฉพาะช่วง grip ช่วงจับตรงนี้นะ มันทั้งแบบอ้วนขึ้นน่ะ แล้วก็ยาวขึ้นด้วย เวลาจับนี่ ถนัดมือจริงๆ แถมข้างหลังเนี่ยฮะจะเป็น texture ที่ไม่เหมือนกับข้างหน้านะ ข้างหน้าเนี่ยจะลื่นๆนิดนึง ส่วนข้างหลังเนี่ยจะมีความด้าน ความสาก ความหยาบหน่อยนึง อย่าไปหาเรื่องเขา เพราะเขาเป็นคนหยาบ ไม่ใช่แบบนั้น ไอ้ตรงหยาบเนี่ยมันจะเป็น texture เล็กๆ ต้องซูมเข้าไปดูจริงๆฮะ มันจะเป็นสัญลักษณ์ของทาง PlayStation ซึ่งทำให้เราสามารถจับถนัดมือมากขึ้น แต่ว่าไอ้ texture แบบเนี้ยนะ ผมบอกได้เลยว่าดูดขี้ไคลแน่นอน จับไปจับมาเนี่ยอาจจะมีอาการหมองๆได้นี่ นี่ก็หมองแล้วมั้งเนี่ย ส่วนที่เหลือครับผม จุดที่อัปเกรดเพิ่มขึ้นมาอีก 1 จุดก็คือตัวแบตเตอรี่ เพิ่มขึ้นจากตัว DualShock รุ่นที่แล้วน่าจะเป็นรุ่นที่ 4 ตัวนั้นจะความจุอยู่ที่ 1,000 มิลลิแอมตัวนี้ 1,500 มิลลิแอมเพิ่มขึ้นมา 500 สามารถใช้งานได้ 10 ถึง 13 ชั่วโมง เหลือๆ พูด DualSense กันไปเยอะแล้วฮะ เรามาดูความเทพของ PlayStation 5 กันบ้างดีกว่า คือผมจะไม่บอกทุกสเปคของฮาร์ดแวร์ในตัว PlayStation 5 หรอกนะ เพราะเรารู้กันดีอยู่แล้วฮะ ว่าตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยเขา custom มาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะ ในแง่ของภาพครับผมแน่นอนว่ามันรันได้สูงสุดที่ 4K FPS 120 แน่นอนฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่เทพไม่แพ้กันเลยนะ นั่นก็คือ SSD ฮะ SSD ตัวนี้สามารถอ่านข้อมูลได้เร็วถึง 5.5 จิกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ ส่งผลให้การเข้าเกมเนี่ยเป็นหลักวินาทีเอง คือจากหน้า home นี่เลย พูดไปก็เท่านั้นน่ะ เข้าจริงดีกว่า มา เดี๋ยวผมจะเข้าเป็น Spider-Man Miles Morales นะฮะ ให้ดูว่าจากหน้านี้เนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่ เดี๋ยวเข้าเกมสดๆเลยดีกว่า กดนะ 1 2 3โดยประมาณ 20 วิไม่เกินนะฮะ จากหน้า home ของ PlayStation เลยนะ เข้ามาจุดที่เราสามารถบังคับได้แล้ว นี่สำหรับผมนะ กับการที่เติบโตมากับ PlayStation ทุกรุ่น ไวมากๆ เดี๋ยวผมจะลองทำแบบนี้สัก 20 รอบดูแล้วกัน เพื่อทดสอบดูว่าเจ้าตัว SSD ที่ผมบอกไปว่าเทพเนี่ยโม้ไปเยอะเนี่ย จะรวนบ้างหรือเปล่านะ ไป สรุปนะครับ โม้ไว้เยอะด้วย เราเนี่ย มีเหวอเหมือนกันนะ ก็อย่างที่เห็นเลยครับ อาจจะมีอาการแบบไม่อยู่ในร่องในรอยบ้างอะ่ะ ถือว่าเอานะ ยังไงก็รักแหละ ได้ไม่มีปัญหาครับ ต่อมาฮะ ดูหน้าตา interface กันบ้าง นี่จะบอกว่าเดี๋ยวนี้นะเขาแยกมาให้อย่างชัดเจนเลยนะ ว่าจะเป็นเกมหรือจะเป็นสื่อสื่อนี่ก็พวกดูหนังดู Netflix ดู YouTube อะไรเนี่ย ถ้าเป็นตัวเวอร์ชันเก่าเนี่ยฮะ ทุกอย่างเนี่ยที่เป็นแอปพลิเคชันอ่ะจะเรียงกันเป็นตับยาวๆเลย อ่ะนี่ก็แยกมาให้แล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆอีกอย่างก็คือ นี่ครับ PlayStation Store เข้าง่ายแล้ว เลื่อนลงมาแค่นี้ก็เจอเลยของ PS4 อ่ะต้องไปรอโหลดกว่าจะเข้ากว่าจะโอ้ยุ่งยากเสียตังค์ง่ายขึ้นเยอะเลย ไม่รู้ดีไม่ดี อีกอย่างฮะ ตอนที่ผมเปิดเครื่องมาครั้งแรกอ่ะหา noti ไม่เจอ notification นะครับ ก็เลยเพิ่งรู้ว่าเขาเปลี่ยนที่แล้ว เราต้องทำการกดตัว PlayStation ตัว Home ตรงนี้ครับ อีกหนึ่งครั้ง จำได้ไหมฮะ เมื่อก่อนเราจะดู notification เนี่ย เราต้องเลื่อนขึ้นไปข้างบน ตอนนี้อยู่ข้างล่างครับผม พวกการดูดาวน์โหลดอะไรทั้งหลาย ตอนนี้อยู่แถบข้างล่างหมดแล้วนะ ใครที่ซื้อตัวเครื่องมาไม่ต้องงงนะสำหรับคำถามที่หลาย ๆ คนสงสัยนะ ว่าแล้วถ้าหิ้วเครื่อง PS5 มาตอนนี้ คุ้มหรือเปล่า จะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ เพราะ PlayStation เขามี backward compatibility นั่นก็คือการสามารถเอา PlayStation 5 เนี่ย ไปเล่นเกมเก่าๆ ก็ได้ ก็ไปโหลดใน Play Store ได้เลย รวมถึงหลายๆ เกมเนี่ย ไม่ได้เล่นได้อย่างเดียวนะ คือมีการอัปเกรดให้เป็นเวอร์ชัน Play 5 ด้วย สามารถให้ประสบการณ์เดียวกับที่เราจะเล่นเกม Play 5 ได้เลยนะ อย่างบางเกมเอาผมยกตัวอย่าง Cyberpunk ก็ได้ อย่างตอนนี้เขามีปัญหากันหลายๆ คนใช่ไหมฮะว่าตัวเกมไม่สามารถรันบน Play 4 ได้เลย แต่ว่าพอเอาตัวเกมไปเล่นบน PlayStation 5 เนี่ยตัวเครื่องมันแรง ถึงบั๊กมันจะยังมีแต่มันก็เล่นได้ อันนี้จะบอกว่าตัวเกมหลาย ๆ เกมเนี่ยจะมีเวอร์ชัน Play 5 ออกมา หรืออย่าง Miles Morales ครับ ที่ตอนเนี้ยเป็นเวอร์ชัน Play 5 แล้ว ก็คือ 4K 60 เฟรม มี Ray Tracing ด้วย แถมยังโหลดเร็วด้วย ก็คือนั่นแหละอย่างที่บอกว่าถึงแม้เกมตอนนี้จะมีแค่ Demon Soul ที่เป็น Exclusive Play 5 แต่ก็มีอีกหลาย ๆ เกมเลยครับ ที่เราสามารถใช้ Play 5 ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพด้วยแน่นอน มีตัวอย่างอีกหนึ่งกรณีครับ ที่อยากจะพูดเป็นการยกตัวอย่างให้ฟังเรื่องของการอัปเกรดเกมมาเล่นบน Play 5 ผมเปรียบเป็น Days Gone กับ Last Guardian แล้วกันนะ อย่าง Days Gone เนี่ยครับ ตอนนี้สามารถมาเล่นบน Play 5 เนี่ยสบายๆ เล่นลื่น ๆ เลยครับผมทั้งในเวอร์ชันแผ่นและดิจิตอลนะ แต่ถ้าเป็นของ Last Guardian เนี่ยครับ เราอาจจะจำกันได้ถ้าใครเคยเล่นนะ ว่า ในเวอร์ชัน Play 4เนี่ย frame rate เนี่ยล็อกไว้ที่ 30 แล้วเฟรมก็ตกด้วย จะบอกว่าตอนนี้ใน Play 5เนี่ยครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันดิจิตอลก็ยังจะล็อกที่ 30 เฟรมเหมือนเดิม แต่เฟรมไม่ตกแล้วลื่นมากๆ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันแผ่นเนี่ยฮะมันไม่ล็อกแฮะ มันสามารถ run ได้มากกว่า 30 เฟรมอีก ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่ามี condition อะไรที่ทำให้เป็นแบบนี้ แต่นี่น่าจะเป็นหนึ่งในข้อที่เอาไปพิจารณา เวลาที่คุณจะเลือกซื้อเป็นตัวดิจิตอลหรือเป็นตัว Standard Edition ที่สามารถใส่แผ่นได้นั่นเองฮะ มาถึงข้อสังเกตของ PlayStation 5 ตัวนี้ขอเรียกว่าเป็นโมเดลแรกนะ ใน PlayStation 4 เนี่ยถ้าจำกันได้โมเดลแรกคือเจ้าอ้วนอ่ะอ้วนดำ Play 4อ่ะถ้าจำกันได้นะฮะ ซึ่งน้อนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นเต้าอ้วนตัวแรกของ เพลย์ 5 ก็ได้นะ ซึ่งเต้าอ้วนตัวนี้เนี่ยครับ มีความจุที่เขียนมาในบนกล่องอะว่า 825 GB ซึ่งพอเอามาเปิดใช้งานจริง ๆ ไปแล้วเนี่ย มันเหลืออยู่ 667 GB หายไปร้อยกว่าๆเลยนะ ซึ่งร้อยกว่าๆนี้ถามว่าเข้าใจไหม เข้าใจฮะ มันคือเรื่องของระบบปฏิบัติการ หรือว่าอาจจะเป็นเฟิร์มแวร์สำคัญสำคัญต่างๆ อย่าง Call of Duty Black Ops ที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ย แค่เริ่ม minimum ยังไม่ได้ลง install 188 แล้วนะ ถ้าลงเสร็จนี้ผมว่าเผลอๆมีทะลุ 200 ไม่รู้เหมือนกันผมยังไม่ได้ลง หรือว่าอาจจะเป็นเกมอื่น อ่ะ ยอดนิยมยอดนิยมหน่อยอย่าง FIFA 21 อันนี้ก็ 50 กว่าจิกแล้วนะครับ ถ้าลงเสร็จแล้วไม่รู้เท่าไหร่ ผมว่าในอนาคตนี้อาจจะมีอัตราการ turnover ของเกมในเครื่องเลยนะ อย่างเล่นเกมนี้เสร็จเดี๋ยวจะต้องไปลบเพื่อไปเล่นเกมใหม่นู่นนี่นั่น เพื่อบริหารจัดการพื้นที่ภายในตัวเครื่อง แต่ก็ sony เขาก็ยังใจดีนะฮะ เพราะว่าเขาก็ได้บอกไว้แล้วว่าในอนาคตเนี่ยเราสามารถจะเพิ่ม SSD เข้าไปได้ เพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการว่า SSD ที่จะใส่เข้าไปได้เนี่ยจะเป็นแบบไหนตัวไหนอะไรยังไง เพราะฉะนั้นขอเตือนตัวใหญ่ ๆ อย่างนี้เลย เตือนตัวใหญ่ ๆ เลยนะ ว่าอย่าแกะอย่างงัดนะ โดยรวมนะฮะ PlayStation 5 สำหรับต้านี้ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว SSD ที่เร็วสุด ๆ หรือจะเป็นตัวนี้ฮะ DualSense นี่ปฏิวัติวงการ controller เลยก็ว่าได้ หรือแม้แต่ระบบ backward compatibility ที่สามารถเล่นเกมย้อนหลังจาก PS4 ก็ได้ ถ้าถามว่าตัวเครื่อง PlayStation 5 เนี่ยผ่านหรือเปล่า ต้าให้100เต็ม 10 เลย อย่างที่บอกว่าผมเป็นติ่ง แต่ถ้าถามว่าแล้วถ้าให้คุณซื้อตอนนี้จะคุ้มไหม ต้องย้อนกลับไปถามตัวเองครับ ว่ารับได้หรือเปล่ากับการที่ราคาแพงกว่า และไม่มีประกันศูนย์ ถ้าเป็นผมที่หิ้วมาก่อนแล้วก็คิดซะว่าเราไม่ได้ใช้เงินซื้อ นี่ซื้อด้วยความรัก นอกจากจะรักตัว PlayStation แล้วเนี่ย รักคนดูด้วย เพราะว่าผมซื้อมาให้ทุกคนได้ดูรีวิวยังไงล่ะ แล้วเนี่ยอยากได้ความรักกลับคืนมาบ้างอะรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ กด Subscribe ด้วยติดตามกันหน่อยนึง แล้วเดี๋ยวไปเล่นเกมก่อนฟีฟ่าปะ
เท่าไหร่
นี่ซื้อเอาตัวนี้เลยปะ2,200เนี่ยได้กด
เฮ้ย ซื้ออีกแล้วเหรอ